วันนี้พามาแอวห้างอย่างละเจ้า เดินมาเนาะ กำลังออกซอยบ้านมา เดินมา3 นาทีแล้วเจ้า ห้างหน้านี่เจ้าห้าง นี่เจ้า ตึกหลังใหญ่ๆนี่เนาะ มี5-6 จันด้วยกันเจ้า ก่อยเดินมา อากาศมันเย็น เดินหมักม่วนนะตอนนี้ มาแหมแล้วอีกอะ มาซอซื้อเสื้อแหมละ <laughs> มาซอซื้อเสื้อแหมละอีกอะ ช่วงหน้าฮ้อน มันไม่ได้มาเนาะเดินนะมันเหนื่อย มาช่วงอากาศเย็นๆนี่ม่วน เดี๋ยวป้าดาขอรออันคำมาลายก่อนเด้อไฟแดงอยู่ฮะ ขึ้นชั้นบนก่อน ขึ้นชั้นบนขึ้นบน เจ้าเสื้อผ้าคนอ้วนอยู่ไหนมันเจ้า ป้าดาวต้องหาใส่ 5L อ่ะ <laughs> ใส่ใหญ่บ่ใครมีแล้วเนาะคนมาเอาหมดแล้วนะ
香川さん、カウンターまでお願いします。
เดี๋ยวขอเลือกเสื้อผ้าก่อนนะเจ้า แล้ว ซื้อเรียบร้อยละ สองเตื้อแล้ววันนี้ มาสองครั้งละอาทิตย์เนี่ย 3 วันก่อนก็มา วันนี้มาแหม ลงไปเลยเจ้า ไหวละ ฮ้อน วันนี้แดดดีขนาดวันนี้ นี่แหละคือห้างอภันตีเนาะ เปิ้นฮ้องว่าห้างอภันตีเจ้า อ๋อ มีห้าหกจั้นก่อเจ้า โอ้ บนนู้น ป้าดาวตกจั้น 3 ทุกครั้งเลย ถ้าจะไปไขว่ๆ ต้อง ก็ 5-6 ชั่วโมงอะเจ้า ไขว่อะ แต่จะเดินบ่ทั่วบ่ถึงนะ มันกว้างเนาะ แต่ละจั้นนี่จะเดินบ่ทั่วเจ้า แล้วป้าดาวขอจบคลิปก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ ถึงบ้านละ ได้มาห้าตั๋วเสื้อ รอบแรกไปเอามา แต่บ่ได้ลอง ลูกสาวเอาไปหมด เพราะมันไซส์น้อย ไซส์ 4L แต่นี่ของป้าดาวมันไซส์ 5L เนาะ ป้าดาวน้ำหนักเกือบ 100 กิโลอะเจ้า เป๋นความจริงเลยนะ วันนี้เสี้ยงหมื่นป๋าย เนี่ย ห้าตั๋ว วันนั้นเสี้ยง 8,000 ป๋าย วันนั้นลูกสาวเอาไปหมดเนาะ เหลือไว้หื้อแม่มันตั๋วก็ฮู้ แขวนในห้องมั้ง นี่แหละเจ้า เมืองนอกแพงนะเจ้า เสื้อผ้า แต่มันก็มีหลายราคาเนาะ ตั๋ว 1,000 ป๋ายก็มี 2,000 ป๋ายก็มี ปนกั๋น ถึงบ้านละ เดี๋ยวป้าดาวขอจบคลิปก่อนเนาะ หลายจบแล้วเจ้า ถ่ายหื้อชมเหียกำ คิดว่าป้าดาวบ่หันถ่ายเสื้อผ้าหื้อชมจักเตื้อเนาะ มาแล้วเจ้า เออ ถึงบ้านเรียบร้อยละ นี่เหรอ ตั๋วนี้ก็ 2,000 ป๋ายเนี่ย เบอร์ 5L น่ะ นี่ล้อ 5L เดี๋ยวล้อป้าดาวใส่ 5L เต่ากี่ X บ้านเฮาน่ะ กี่ L บ้านเฮาน่ะ นี่ 4L 4L แต่ตั๋วมันใหญ่ ป้าดาวลองมา ลองหมดเจ้านี่ ขี้คร้านเอาไปคืน ถ้าบ่เอาไปคืนก็หื้อลูกสาวเอี้ย <laughs> โอ้ย ต๋ายอะ <sighs> ต๋ายอะ อีกอะ <sighs> ป้าดาวขอจบคลิปก่อนเนาะ โอ้ เดี๋ยวจะนั่งกิ๋นน้ำสักกำก่อนเด้อเจ้า เออ ถ่ายหื้อชมหื้อกำก่อนเนาะ จะมาอวดมาอ้าง บ่ได้ก็ไปห้างซื้อเสื้อ ซื้อเสื้อ บ่หันเอามาอวดมาเปี้ยกำเตื้ออี้น่ะเนาะ นี่แหละ ปอละเจ้า บ่ซื้อละ แต่กางเกงบ่ได้สักตั๋ว เฮาไปสองรอบ ไปซื้อเอาแต่เสื้อแต่นะ เดี๋ยวต้องไปแหมอยู่ จะไปเอากางเกงสักตั๋วสองตั๋วอยู่ กางเกงหน้าหนาวอะเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ